สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ บ้านดอนครับ บ้านดอน ตำบลหายโศก อำเภอพุทธไทยสงฆ์ครับจังหวัดบุรีรัมย์ครับ วันนี้พามาดูหน้างาน แห่งหนึ่งครับที่นี่เป็นการขุดลอกหนองน้ำครับ เนื้อที่ประมาณ10 ไร่ครับ เนี่ยด้านล่างกำลังมันเลย สังเกต ดูรอบๆครับ จะมี6 ล้อ เห็นล็อกกี้อยู่คันเดียวครับ นอกนั้นก็จะเป็น HINO ทั้งหมดเลย รถขุดโคมาสุ2 คันครับ HINO เมก้าสีขาว ลงไปแล้วครับ กำลังวิ่งงานวันนี้โอ้อากาศร้อนครับผมฝุ่นค่อนข้างเยอะ มีหัวลากด้วยครับรถกึ่งพ่วงคันหนึ่งคันนั้นกำลังใส่ดินอยู่ เป็นรถกึ่งพ่วงครับ มาแล้วครับล็อกกี้ครับ รถดำหล่อๆเลย รถบ่อนี้มีแต่รถหล่อๆเลยครับ เนื้องานครับก็ ขุดไปได้ประมาณ 60% แล้ว 60-70% แล้วครับเหลืออยู่ใจกลางนิดเดียว นี่มาแล้วล็อกกี้ เป็น หนึ่งในทีมงาน หนึ่งในกองทัพของรถดัมHINO เนี่ยHINOล้วนๆเลยครับ ไล่ตูดกันออกมาแล้วเจ้าเมก้าสีขาว6 ล้อ แล้วก็ รถกึ่งพ่วงนะครับหัวลาก ไล่ตูดกันออกมาแล้ว โอ้ท่อดังสนั่นเลย หัวลากมาแล้ว ฝุ่นท่วมครับ โอ้โห เจ้าHINOหน้ายักษ์สีม่วงคันนี้ครับ เสียงคำรามออกมาเลย สีม่วง สุดหล่อเลย เมกาสีฟ้าครับหนุ่มอุดมทรัพย์ครับ ชื่อทีมงานชื่อหน้ารถตัวเบลอเลย แคปเลต หล่อมาก อย่างที่บอกครับ ทีมงานนี้เป็นทีมงานHINOล้วนๆ คันนี้ชื่อหน้ารถครับ ตีสมบูรณ์ทรัพย์ โอ้ ก้อนดินเบ้อเร่อเลยร่วงจากรถ รถเปล่ามาแล้ว เจ้าล็อกกี้ก็กลับมาแล้วครับ นี่เป็นหนึ่งเดียวเลย ของอีซูซุ ที่มาร่วมอยู่กับทีมHINOเมกาสีฟ้าออกมาแล้วครับผม เสียงท่อนี่ดังคำรามออกมาเลย ชอบมากเลยครับ เดี๋ยวผมปิดคลิป ที่คันนี้ครับ เดี๋ยวจะพาไปดูต่ออีกจุดหนึ่ง ไปดูที่เทด้วยดีกว่า นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ตี๋เล็กสายมันครับ สวัสดีครับ